ค่ะ ต่อมาเป็นเทมเพลตทางด้านธุรกิจนะคะ หรือ Business เป็นเทมเพลตที่ใช้สร้างไดอะแกรมสำหรับทางด้านธุรกิจโดยเฉพาะ มีอยู่ด้วยกัน สิบสี่ รูปแบบคือ นะคะ Business แบบแรกก็คือ Audit Diagram แบบที่สองก็คือ Brainstorming Diagram แบบที่สามก็คือ Cause and Effect Diagram แบบที่สี่คือ Chart and Graph แบบที่ห้าคือ อี เอฟ ซี Diagram แบบที่หกคือ Force Tree Analysis Diagram แบบที่ห้าแบบที่เจ็ดนะคะ ไอ ที ไอ แอล Diagram แบบที่แปดนะคะ Marketing Chart and Diagram นะคะ แบบที่สิบคือ Organization Chart นะคะ ต่อมาก็เป็น Organization Chart Wizard ต่อไปนะคะ Pivot Diagram ต่อมาก็คือ Six Sigma Diagram อันดับที่ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็น ที คิว เอ็ม Diagram และอันดับที่ สิบสี่ อันดับสุดท้ายนะคะ ก็เป็น Value Stream Map นะคะ และเทมเพลตต่อไปนะคะ ก็จะพูดในลำดับต่อไปค่ะ